วันนี้เราจะขับรถไปเที่ยวบนเขาค่ะทุกคนแดดออก เดี๋ยวให้ดูนี่ก่อนจอดดู สวนดอกไม้ค่ะทุกคน
Make a picture
ใหญ่มาก ดูซะก่อนค่ะ <laughs> สวยค่ะทุกคน เดี๋ยว มีงูไหมเนี่ย
So heiß es ist.
เยอะ คนขาจอดรถข้างทางจะขับรถขึ้นเขาค่ะ เห็นดอกไม้สวยมาก อี เอาเอาเอาเถอะอ่ะ
Ah, Moment, I have to take it. Yeah, I have to go there.
หาที่ถ่ายรูปก่อนค่ะ อุ้ยสวยจังเลย
วันนี้โชคดีค่ะที่มีแดดก็เลยได้ภาพบรรยากาศสวยๆแบบนี้มาฝากค่ะ ถ้าเป็นพื้นที่ชนบทโดยมากสองข้างทางก็จะแบบนี้เลยค่ะทุกคนจะมีดอกไม้ทั้งดอกไม้ป่าแล้วก็
ค่ะ
ดอกที่เข้ามาสกัดเป็นน้ำมันนะคะ เยอะมาก เป็นทุ่งกว้างเลยค่ะ
จอดรถพาดูทุ่งดอกไม้ค่ะทุกคน สวยไหม อีกทุ่งหนึ่งค่ะ สวยสวยนี่อีกหนึ่งสวนค่ะ